ในการต่อสู้กับเศรษฐกิจสังคมและก็โรคร้ายต่างๆ แต่ผมก็มั่นใจว่าเราเดินทางมากันถูกแล้วที่ได้มีโอกาสมารับรู้เรื่องราวในการ เรื่องสุขภาพร่างกายอโรคยาปรมาลาภา การที่ไม่มีโรคนั่นคือลาภอันประเสริฐ ฉะนั้น เมื่อใครไม่มีโรคก็ถือว่าคนนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ถ้ามีโรคแล้วนี่ ถึงจะมีเงินแสนล้านหมื่นล้านแสนล้านมันก็ไม่สนุก ยิ่งแต่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยก็ยิ่งลำบากมีเงินเท่าไรมันก็ไม่สนุกสักอย่าง เขาบอกว่า10 ปีอาบน้ำก็บ่หนาว20 ปีแนบสาวก็บ่เบื่อ30 ตื่นเมื่อก่อนไก่40 นอนไฟขนึง50 เดินบ่ถึงถอดหุย60 เป่าขลุยก็บ่ดัง70 หนังเป็นลูกหัว80 นักหนวกมาหู90 นั่งดูลูกหลานร้องไห้100 ปีจะไปเหลืออะไร ขาก็ตายบ่ขาก็ตาย ฉะนั้น พวกเราเนี่ยอยู่ถึง100 ปีแน่นอนนะครับ เอาขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พนมมือพร้อมกับผมนะครับ เอาคอยกล่าวตามผมเด้อ ท่านที่ ถ้านับถือศาสนาพุทธก็กล่าวถ้านับถือศาสนาอื่นเราก็รำลึกถึงพระเจ้า ของทุกท่านที่นับถือ โยพุทโธ อันว่าสมเด็จ พระศรีสันเพชรพุทธองค์ ทรงพระคุณนาม10 ประการ พระคุณนามเบื้องต้น เป็นประธาน คือพระอรหัง โยสันนิสินโน พระพุทธองค์ ทรงสถิตนั่ง เหนือรัตนบัลลังก์ อันวิจิตร อันประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ บารมี วระ โพธิมูเล ภายใต้ควงไม้ พระศรีรัตนะ มหาโพธิ์ พฤกษมณฑล มารังสเสนัง ยังพระยามาร กับพวกพล ให้วินาศหลีกหนี ด้วยพระสมติง สบารมีพระองค์ใด ตังปนมา มิพุทธัง ข้าพเจ้า ขอน้อมเสียนสิโรธ ไหว้วันธนิยบูชา ด้วยกาย ด้วยวาจา จำนงพระองค์นั้นเถิด เอานี่เป็นคำกล่าวสักการะพระพุทธเจ้า ขอให้อำนาจ